กราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะหลังจาก title update 4 ได้ปล่อยมาให้เล่นกันเป็นเวลา 1 สัปดาห์แล้วนะครับผมถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอัปเดตที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาในอนาคตกันบ้างเนาะ โดยจากที่ดู roadmap นี้ก็ทำให้ผมร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันดันดูสั้นๆ ดูห้วนๆเหมือนไม่มีแผนอะไรจะพัฒนาต่อแล้วนี่สิ คือเหมือนว่ามันจะจบอยู่แค่นี้แล้วอะนะซึ่งจะว่ายังไงดีมันเร็วมากเลยนะฮะทั้งที่ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีอัปเดตต่อจนถึงช่วงกลางปีก่อนที่จะมีการประกาศ เกมใหม่นะฮะเพื่อฉลองครบรอบ 20 ปีที่จะออกในปีหน้านะอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า อะในเมื่อมันดูเหมือนจะเป็น patch สุดท้ายก็อ่ะเรามาลองวิเคราะห์กันดีกว่าว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับผม ถ้างั้นเราจะมาเริ่มจากไอตัวข้างล่างกันก่อนนะ ตัว power up monster นะครับผมมันก็จะเป็นพวกมอนติดเชื้อเนาะตอนนี้พวก Elder Dragon ติดเชื้อที่ยังเหลืออยู่ก็จะเป็น shagaru magala อิบูชิ นาวะ ออมาเธอร์แล้วก็เวลคาน่าที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งไอ้เจ้าเมาเซโนกับ Gaismagorm นี้เราไม่พูดถึงมันแล้วกันเพราะว่ามันติดเชื้ออยู่แล้วอะนะ ส่วนอิบูชิ นาวะ แล้วก็ออมาเธอร์นะฮะไอ้ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นมอนใหญ่นะฮะ การที่จะเอามันมาเป็นแบบพวกมอนติดเชื้อให้ล่าในตาม map นี่มันคงไม่น่าเหมาะเท่าไหร่มั้ง เพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไป ดังนั้นก็จะเหลือ shagaru magala นะฮะ แล้วก็เวลคาน่านะ ซึ่ง ผมค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็น shagaru magala มากกว่านะครับผม ทางด้านธาตุทางด้านอะไรด้วยนะ ถ้าเอาตามลำดับแล้วยังไงชากาลูก็น่าจะมาก่อนเวลคาน่านะ หรือว่า ถ้าเกิดเป็นมาคู่กันเลยก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ทั้งชากาลูทั้ง เวลคาน่านะ มันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไอตัวนี้มันไม่ได้ น่าตื่นเต้นไม่ได้อะไรมากนะ มันมาตามลำดับอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้เรามาเข้าประเด็นหลักกันเลยดีกว่านะครับผมกับ Return Elder Dragon นะ ซึ่งตัวที่จะมาใน patch ต่อไปนี้ โดยเรื่องนี้นะครับผมได้พูดรายละเอียดไปแล้วในตัวคลิปอะไรจะมาในอัปเดต 4 นะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะ แต่ถ้าไม่เดี๋ยวผม recap ให้แล้วกันนะ คือตอนที่เราเสร็จภารกิจในการจัดการกับ chaotic gore magala แล้วนะครับผมไอ้น้องเปสคนที่ให้ quest เรามันจะบอกว่าหน่วยของเธอกำลังตามแกะรอย monster ตัวหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งเป็น monster ที่ทำลายบ้านเกิดของคุณทาโดรินะครับผม ซึ่งจากการตีความเนื้อหาในจดหมายแล้ว monster ที่น่าจะเป็นตัวที่ทำลายบ้านเกิดของคุณทาโดริก็คือ amatsu magatsushi นะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราได้จบ quest ของเวลคาน่าไปแล้วนะครับผม ไอพ่อหนุ่มเซวาวจะบอกกับเราเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งเลยนะครับผมว่าภารกิจตามรอย monster ที่ถล่มเมืองของคุณทาโดริอ่ะมันยังไม่จบลงนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันได้แล้วว่าไอตัวที่ถล่มบ้านของคุณทาโดริมันไม่ใช่เวลคาน่าแน่นอนนะครับผม และจากเบาะแสทั้งหมดที่เรามีตอนนี้นะฮะมันก็ยังชี้ไปที่ amatsu magatsushi เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่อามัสึล่ะมันจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะฮะ ซึ่งบาฮาริเองก็ได้แง้มๆบอกกับเราเอาไว้นะฮะว่า monster ที่กำลังจะกลับมาใน title update ตัวที่ 5 นี้ก็จะเป็น monster ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะครับผม แล้วไง amatsu magatsushi มันก็น่ากลัวเหมือนกันไม่ใช่หรือไง แต่ถ้าหากว่าพูดถึง monster ที่น่ากลัวและเป็น monster ระดับ last boss ของเกม monhun ตลอดมานะครับผมมันก็หนีไม่พ้นพวกมังกรดำนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามาคิดรวมกับพวกเบาะแสที่เรามีในตอนนี้นะฮะมังกรดำส่วนใหญ่มันจะเป็นธาตุไฟนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราจะฝืนยัดมังกรดำเข้ามาจริงๆมันก็ตัวที่น่าจะเข้าเขาที่สุดก็น่าจะเป็น White Fatalis นะครับผมแบบพายุสายฟ้าอะไรเงี้ย เอาพี่แล้วนอกจากอามาสึแล้วมันไม่มีตัวอื่นเลยหรือไงพี่ คำตอบก็คือมันมีนะครับผม ไอตัวนั้นมันก็คือ ยามาสึคามิล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ คือถ้าเรามาดูกันนะครับผมจากการวิเคราะห์จากเบาะแสที่ได้มาทั้งหมดนะครับผมมันจะมี keyword ใหญ่ๆอยู่นั่นก็คือมันเป็นมังกรที่ควบคุมสภาพอากาศควบคุมพายุได้นะครับผมแล้วก็เป็นมังกรประเภทอสรพิษนะฮะ มังกรอสรพิษที่ว่านี่ก็คือเป็นมังกรที่ไม่มีปีกนะครับผมจะใช้วิธีแบบเลื้อยๆกลางอากาศเอาอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนWind Serpent Thunder Serpent เงี้ยอิบุชินาวะนะฮะ ซึ่งนอกจาก amatsu magatsushi แล้วตัวที่มีคุณสมบัติตามนี้เลยก็จะมีเจ้า ชานติเอ็นนะฮะหรือเฉินเทียนนั่นเองมังกรสวรรค์จากภาค Frontier นะครับผม ซึ่งภาค Rise Sunbreak นี้ก็มีการนำพวกชุดแล้วก็ monster จากภาค Frontier มาเยอะเหมือนกันนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวนี้ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อน เบาะแสที่ผมมีมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม ซึ่งในปีที่แล้ว Twitter Official ของ monhun นะครับได้โพสต์บางอย่างเอาไว้ว่า มันมีอยู่จริงในทะเลม่านหมอก ซึ่งถ้าหากเราดูในภาพนี้นะครับผม ถ้าเรามองไปดีๆในเมฆกลุ่มนี้นะฮะมันจะเห็นอะไรแปลกๆนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับผมเนี่ย เรียกได้ว่า มันมีความเหมือนราวๆ 90% เลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วเฉินเทียนล่ะฮะโอเคแป๊บ เนื่องจากผมหารูปด้านข้างของไอเฉินเทียนไม่ได้เลยถ้างั้นผมจะตัดต่อเล็กน้อยนะครับให้มันอยู่ในรูปทรงที่ใกล้เคียงกันนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วพอเราลากไอ้เจ้านี่ มาแปะกับที่เงาแล้ว ทำไมมันเหมือนกันวะ เรียกได้ว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันพอสมควรเลยนะฮะเลยวะ เอาละครับผมถ้างั้น hunter ทุกท่านคิดว่ายังไงกันบ้างล่ะครับผมคิดว่า monster patch หน้าจะเป็นตัวอะไรนะฮะใช่ amatsu magatsushi หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเฉินเทียนหรือเปล่า ถ้ายังไงมาลองคอมเมนต์แบบเมากาวกันดูด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนล่าอย่างมีความสุขสวัสดีมากจ้า Happy Hunting เด้อ